คณะมนตรีสิทธิมนุษยชน
อ๋อไม่ไม่จำเป็นอะเพราะว่าผมสั่งการไปแล้วคณะเดินทางไปแล้วด้วยนะ จากกระทรวงยุติธรรมนะครับชี้แจงในหลายประเด็นด้วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องของการใช้กฎอัยการศึก การใช้มาตรา สี่สิบสี่ พร้อมกับคดีความต่างๆนะแล้วก็ ในส่วนที่ผู้กระทำความผิดกฎหมายและผิดอย่างไงผิดเรื่องอะไรไปชี้แจงเท่านั้นเองเพราะว่าผมทำเพื่อประเทศไทยไงคุณไม่กังวลอ่ะ หลายอย่างก็เจริญก้าวหน้าวันนี้ก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่รับการได้รับความเชื่อมั่นลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก สองปีที่ผ่านมาไม่ไม่มีอันดับเลยอ่ะ นี่สิ่งดีๆทำไมไม่เขียน ฮะ Ease of doing business อีกลำดับที่ สี่สิบเจ็ด เนี่ยดีๆไม่ออกอ่ะออกแต่ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ ผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นเดือนปีนี้ ไม่มีการทำเหมืองแร่ทองอีกต่อไป ในระหว่างนี้ก็จะต้องแก้ปัญหาเรื่องการปรับพื้นที่คืนสภาพอันที่สองเตรียมหางานให้คนงานเป็นพันกว่าคนน่ะใครรับผิดชอบกับผมอ่ะ ใคร สำหรับประชาชนที่รับความเดือดร้อนกันจากกันก็จะเยียวยาดูแลให้เข้าไปให้กระทรวงสาธารณสุขไปดูแลรักษา ซึ่งมันก็ยังไม่มีเหตุผลทาง วิทยาศาสตร์ชัดเจน นะว่ามันเกิดจากอะไรเพราะทุกพื้นที่มันก็มีมากมีน้อยอยู่นะครับวันนี้ก็มันไม่ชัดเจนนะ อีกอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือมีคนไปบิดเบือนว่าผมพูดว่า อะไรไฟไหม้ป่าเนี่ยเกิดจากคนก็คนมีน้อยๆก็น่าสงสารเขานะเขาก็ต้องไปหากินในป่าแล้วเขาก็ไปจุดไฟ ก็มีคนไปพาดพิงมติชน เขียนว่านายกว่าคนจน จุดไฟเผาป่ามันเขียนงี้ได้ไง มันเขียนหาเรื่องอ่ะ ผู้จัดการเหมือนกัน เขียนอยู่ได้ชัชวาลโสพลอะไรเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ย มันเก่งมาจากไหนผมถามหน่อยดิ เขาทำงานกันแทบตายอ่ะ ปามาจากวันแรกจนวันนี้ยี่สิบสองพฤษภาทุกวัน จะเอาอะไรกันอีกเสรีภาพอ่ะ เขาชี้แจงมาแล้วเรื่องคดีพรบคอมพิวเตอร์มีใครลงให้ไหมมีไหม มีป่ะตำรวจเขาชี้แจงอ่ะหลักฐานอ่ะ ไม่มี มีวันมั้งหน่อย ไม่สนใจแต่วันนี้จ้าจ้าจ้าเรื่องเดียวผิดหรือเปล่า ไม่อยู่แค่นี้เขาพูดไม่ฟังอ่ะ เพราะนั้นอย่ามาบิดเบือนกันนะจากคุณแม่คุณลูกอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ได้พูดคำว่าจ้าอย่างเดียวก็ในคอมพิวเตอร์มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เขายึดไปตรวจอ่ะ มีตั้งแปดเก้าประโยคอ่ะที่เขียนนั่นผมรับไม่ได้ด้วย จะเขียนไปเรื่อยเปื่อยอ่ะนะไปฟัง แล้วคนก็มาหาว่ารังแก ก็มันไม่ทำไม่ได้มันจะตายไงเขียนว่าคนโน้นคนนี้อ่ะฮะ ผมบอกเลยไงรัฐบาลนี้ผมไม่ยอมรับการหมิ่นพระบรมราชานุภาพโดยเด็ดขาด เพราะทำมาตลอดอะ ปัญหาแล้วรับผิดชอบร่วมกันกับผมบ้างไหมล่ะมีแต่ติแต่ว่ากันนั่นน่ะ หืม แล้วก็รู้ด้วยว่ากฎหมายเขาว่ายังไง นะการเปิดไปจากต่างประเทศเขาทำได้ยังไงเทคนิคเขาย้ายไปยังไง เขาทำงานกันแทบตายอ่ะแล้วบอกไม่ได้ทำอะไร เอาไปรังแกคน กลายเป็นไอ้คนทำความผิดกลายเป็นถูกรังแกเออ แล้วกลายเป็นว่ารัฐบาลหวังผลทางการเมืองมันจะหวังการเมืองอะไรล่ะผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้หวังการเมืองนี่ ผมว่าให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้ พวกเธอมีงานทำ ในการสร้างความสุขให้สังคม ไม่ใช่มีงานทำจากความขัดแย้ง แต่ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆก็วันหน้าก็ลูกหลานก็มันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็เป็นเรื่องของเธอกันแล้วกันฉันไม่ยุ่งด้วย วันนี้ก็ทำอย่างเต็มที่ นะ ทำให้ จนไม่มีเวลาทำอ่ะ เพราะประเทศนี้มันเป็นของ ของผมกับของทุกคนด้วยไม่ใช่ของผมคนเดียว ถ้าผมทำคนหนึ่งรัฐบาลทำอีกสามสิบสี่สิบคนรัฐมนตรีคอชทำอีกส่วนหนึ่งที่เหลือทำลายทั้งหมดแล้วมันจะเกิดอะไรได้ไหมล่ะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง มี ข่าวเข้ามาว่ามีทหารไปเรียกงบประมาณเงินทองอะไรผมให้ตรวจสอบว่ามันใช่หรือไม่ใช่อย่าพูดกันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย ถ้ามีจริงก็ถ่ายรูปมา อัดเทปมาผมจะปลดมันเดี๋ยวนี้ แล้วก็มันไม่ไม่มีหลักฐานเขียนไปเรื่อย ตกลงประเทศนี้มันจะอยู่กันแบบนี้เหรอ แล้วผมไม่จำกัดสิทธิ์สื่อตรงไหน ไหนตอบมาคนนี้ ว่าไหนถ้าไม่มีเสรีภาพตรงไหนบ้าง เสรีภาพของท่านคือด่ารัฐบาลได้ตลอดเวลา นั่นเลยคือนั่นนั่นใช่ใช่ไหมก็ไปรอด่ารัฐบาลหน้านู่น รัฐบาลผมด่าได้แค่นี้ แค่นี้ก็ทนเยอะแล้ว โอเคนะจะรีบไปงานไปสร้างสรรค์ประโยชน์
สุภางค์ศิริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการค่ะ ถามนิดนึง ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรองนายกบอกว่ารัฐมนตรีใน ในในในรัฐบาลนี้มีถูกข่มขู่ให้ลา
ก็คนบ้าไงเรา ก็จับมาแล้ว
อืม
สอบสวนมาแล้วไอ้คนนี้ก็บ้ามีเบอร์ทุกคนน่ะเขาสอบแล้วมันบ้า
อืม
โรคจิตเขา จิตแพทย์เขาสอบแล้ว
อืม
ครอบครัวก็ยอมรับไม่กินยาแล้วจะเอาอะไรอีกอะ
มันส่งผลกระทบให้รัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ย อ่า เกิดกลัวคนบ้าพวกนี้ป่ะ
ก็มันคนบ้าไม่กลัว ผมว่าไม่ต้องกลัวผมคุ้มครองให้จะกลัวทำไม ถ้ากลัวก็เดี๋ยวผมจัดคนไปรอพอ ไม่เห็นใครก็กลัวนี่
แล้วก็ แล้วก็มีข่าวถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
ใครปรับล่ะเธอปรับเหรอผู้จัดการปรับใช่ไหม
ปรับไม่ได้ค่ะไม่มีอำนาจ
อ่าแล้วฉันมีใช่ไหม
นายกมีอำนาจ
ก็ฉันไม่ปรับไง แล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะก็ไม่ปรับ
วันนี้สถานการณ์การเมืองและความเคลื่อนไหวต่างๆมัน
ก็ทางการเมืองไม่ได้ผมไม่ได้การเมืองอ่ะ
มันทำให้ท่านนายกเนี่ยเสีย
ไม่ไม่สนใจ
เสียสมาธิในการทำงานหรือเปล่า
ไม่เสีย ไม่เสีย งานฉันก็ทำเท่าเดิมมากกว่าเดิมไม่ทำไปฉันโมโหก็เรื่องฉัน ฉันโมโหแล้วฉันทำงานกันแล้วกันยิ่งโมโหยิ่งทำงาน ไม่มีท้อแท้ไม่มีท้อแท้ไม่ต้องกลัว นะสู้ตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรไปพลาดเลยไป
มันจะมีอะไรที่ทำให้ท่านนายกท้อแท้ในช่วงเวลานี้หรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี ผมทำเพื่อชาติผมจะท้อแท้ได้ไงชีวิตผมยังให้ไปแล้วอ่ะ ฮะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยสามสี่ปียังไม่พอยังไม่รู้ว่าผมเสียหละอะไรไปแล้วอ่ะฮะตายไปเท่าไหร่ หืม ตายไปแล้วกี่คนกี่พันกี่หมื่น ทหารเขาตายไปอ่ะ หืม
รวมถึงการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนต่างๆพวกนี้มันทำให้
เรียกอะไรล่ะไหนพูดมาที่กรณีที่เขาเรียกร้อง
ละเมิด
รู้จักเขาทำความผิดหรือเปล่า เขาผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่าก็ทำตอนนี้ก็โดนจับตอนนี้ทำมาหน้าโดนจับตอนหน้าไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองไม่เกี่ยวประชามติพอยังพอใจยัง ทำอะไรก็โดนมานั้นน่ะ
พวกนี้ทำให้ท่านนายกหงุดหงิดแต่ไม่เสียสมาธิใช่ไหมคะ
ไม่มี ถ้ามันถ้ามันแยกแยะไม่ออกก็ไม่ไม่ใช่คน ฉันแยกแยะออก สติปัญญาพอมี
เนี่ยห่วงอะไรเปล่า
ก็หงุดหงิดเพราะว่าหงุดหงิดไง เออ ก็หงุดหงิดของฉันน่ะไม่เกี่ยวอะไรกับเธอวะ ใจเธออารมณ์ดีทั้งวันเหรอมันบ้าแล้วแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องทำอะไรไงคอยยิ้มแย้ม มีอะไร
พอแล้วค่ะ
ห่วงไหมล่ะ
ใครกลัวใครคะ
เธอห่วงไหมห่วงสุขภาพนายกไหม
ห่วงค่ะ
เออขอบคุณ
ห่วงห่วงเส้นสมองจะแตก
ไม่แตกไม่มีแตก ถ้าแข็งแรงพอ ไม่แตกก็แตกให้มันรู้ไว้ก็แตกก็คือแตกแตกเพื่อชาติเป็นอะไรไปล่ะ เออเธอเคยคิดไหมล่ะ